ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ งานติดตั้งเครื่องเสียงหนึ่งชุดครับ ชุดนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับชุดนี้ลูกค้าก็ต้องการเพิ่มฮอร์นอีกหนึ่งตัวครับก็สามารถเพิ่มได้เลยครับนี่ครับ นี่ชุดพุ่มพวงครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจะมี power หนึ่งตัวครับเป็น power Bluetooth นะครับผมนะครับ การต่อใช้งานครับผมนี่ก็เสียบเข้าที่จุดบุหรี่ได้เลยนะครับขอไม่กินวัตต์กินกระแสเยอะครับเราสามารถเสียบเข้าที่จุดบุหรี่เราได้เลยครับแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ สามารถขับลำโพงได้ทั้งหมดสองตัวเห็นไหมครับ จะมีฮอร์นหนึ่งติดครับผมครับนี่แล้วก็มีหนึ่งตัวครับหันหน้าหันหลังครับผมครับชุดนี้ครับลูกค้าเอาไปใช้ประชาสัมพันธ์ครับผมครับงานหลายสิ่งหลายอย่างครับสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ก็ติดตั้งง่ายครับไม่มีอะไรมากมายครับใช้ฮอร์นสองตัวครับตัวนี้หันหน้านะครับตัวนี้หันหน้าครับตัวนี้ลูกค้าใช้หันหลังครับเพื่อในการประชาสัมพันธ์ครับ ครับชุด power ก็ง่ายๆครับผมการต่อครับ นี่ครับเสียบเข้านี่เลยครับไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับชุดนี้ถือว่าง่ายครับสำหรับใครที่ต้องการครับชุด ที่มีฮอร์นอยู่แล้วต้องการ power ตัวนี้ครับ พร้อมสายครับเจ็ดร้อยบาทครับนี่สายตัวนี้ด้วยแล้วก็พร้อม power ด้วยพร้อมกล่องด้วยนะครับผมครับปลอดภัยแน่นอนใช้งานก็เสียบสายลำโพงเส้นเดียวก็ดังเลยครับนี่เรามาเสียบไฟดูก่อนครับ นะครับที่จุดบุหรี่ครับใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องต่ออะไรแบตอะไรมากมายครับถ้าเราใช้งานมาเยอะครับผมครับใช้งานแค่นี้ก็ต่อแค่ไฟอย่างเดียวพอครับ ครับก็เสร็จแล้วครับตอนนี้ครับเดี๋ยวรอสายลำโพงแป๊บเดียวครับสายลำโพงเข้าก็ดังเลยชุดนี้ไม่ยากไม่อะไรมากมายครับสำหรับใครที่ต้องการครับซื้อไปขายของครับมีฮอร์นอยู่แล้วครับ power พังครับ ชุดนี้ตัวเดียวจบครับเอาแต่กล่องครับกล่องอย่างนี้หกร้อยบาทครับไม่เอาสายครับสายก็หนึ่งร้อยบาทเป็นเจ็ดร้อยบาทสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับใครที่ตลาดเล่ครับชุดพุ่มพวงขายแตงโมขายหมูขายอะไรก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับผมครับโอเคครับรอฟังเสียงครับผม
รู้สึกดีแน่
ไหวอยู่เลย ไหวอยู่เลย พี่น้องเอ้ย ช่วงต่อไปพิเศษนิดนึงนะครับ ทีมงานขอชุดหน่อยต้องเปลี่ยนชุดนะครับ กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแทนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ